สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอสวัสดี ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ การเปิดตัวของ โปรเจกต์ผมที่ช่องผมที่จะ มีความประสงค์ที่จะให้เพื่อนๆ ที่ชอบสายนี้นะครับ สาย Create Music ดนตรีหรือว่า สายประยุกต์ Music ประยุกต์ดนตรีกับ คาราโอเกะหรือว่า cover หรือว่า อย่าง หลากหลายที่ที่จะมี ให้เราเลือกทำเลือก เล่นนะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยครับว่าการบันทึกระบบเสียง ครั้งนี้มันไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นการเตรียมตัวที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีเสียงพัดลมของโน้ตบุ๊ก ที่ทำงานอยู่นะครับ จะทำให้มีเสียงซ่าๆนิดนึง ต้องขออภัยนะครับกับการเปิดตัวของ คลิปนี้ด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่น ผมจะมาบอกว่า โปรแกรมที่ผมจะต้องใช้ ในงานเนี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ เริ่มจากพื้นฐานแล้วก็จะเป็น ไฟล์ที่เป็น แหล่งกำเนิดเสียงนะครับ ที่เขาจะเรียกว่า ซาวด์ฟ้อน หรือว่า .sf2 นะครับ จะเป็นตัวอย่าง ดังนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ตามท้องตลาด จะมีให้ เราเลือกใช้ ซาวด์ฟ้อน อยู่เยอะมากครับ นะครับ นี่คือเป็นตัวอย่าง ส่วนตัวที่ผม ใช้ก็เป็นตัวที่ผม สร้างขึ้นมาเอง หรือเขียนขึ้นมาเองนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวนี้นะครับ นี่เวอร์ชันนี้ เนี่ยนะครับที่เป็นตัวที่ผมเขียนขึ้นมาเอง ชื่อจะเป็นชื่อของ อะไรก็ได้ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ประกอบด้วย ลงท้ายด้วยนามสกุล ss2 ครับ เนี่ยนะครับ sf2 sf2 นะครับ ก็ รู้จัก แหล่งกำเนิดเสียง ในเบื้องต้น ไปแล้วนะครับเจ้า SF2 นะครับหรือว่าเจ้า ซาวด์ฟ้อน เนี่ยครับ เขาจะ รวบรวมเอาชิ้นดนตรี ทุกอย่างไว้ในไฟล์เดียวนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย ข้างในจะเป็นประกอบไปด้วยชิ้นดนตรี เยอะมากๆเลยนะครับเป็นร้อยๆเป็นพันๆชิ้นนะครับ แหล่งกำเนิดเสียงที่ลึกไปกว่านั้นก็คือจะเป็นมาจากพวกเวฟไฟล์หรือว่า พวก ประเภทนามสกุลไฟล์ต่างๆที่เป็น เบื้องต้นของแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ อาจจะมาจาก ชิ้นดนตรีจริงๆแล้วเราบันทึกผ่าน คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นำมาเป็น แยกย่อยเป็นส่วนไฟล์ครับ แล้วก็นำมาบรรจุลงใน ตัว ซาวด์ฟ้อน หรือ SF2 อีกทีนะครับ เนี่ยนะครับส่วนของผมก็จะ ใช้โปรแกรมที่ในการ เขียนเจ้า ซาวด์ฟ้อน หรือ SF2 ด้วยตัว โปรแกรมนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ โอเค หน้าตาเขาจะเป็น เนี่ยครับ เจ้า Polyphone เนี่ยนะครับ แต่ก็เขาก็จะมีเครื่องมือให้เราจัดการ กับ เจ้า ซาวด์ฟ้อน หรือ SF2 เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ จะมีเมนู Edit จะมีเครื่องมือ ครับ แล้วผมก็จะลองเปิด เจ้าไฟล์ ซาวด์ฟ้อน หรือว่า SF2 ของผมนะครับ เพื่อจะแนะนำว่า ให้รู้ว่าชิ้นดนตรี ทั้งหมดทั้งมวลที่ผม เขียนขึ้นมาเองเนี่ยอยู่ใน ไฟล์ที่ผมใช้ประจำนะครับ เนี่ยครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เขาก็ จะประกอบไปด้วย ชื่อไฟล์ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของหมวดหมู่ที่เก็บ แหล่งกำเนิดเสียงไฟล์เวฟ แล้วนำมา โหลดลงในตัว โปรแกรมนี้นะครับแก้ไขหรือว่าเขียนซาวฟ้อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของหมวดหมู่ ชื่อชิ้นดนตรีต่างๆส่วนนี้จะเป็นส่วนของรายการชิ้นดนตรีครับ อันนี้ก็เป็นเปียโน ในหมวดเปียโนนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ จะมีพวกออร์แกนเปียโน กีตาร์ overdrive distortion เบส นะครับ แล้วก็ ในส่วนของชิ้นดนตรีอื่นๆที่มันจะเป็นไวโอลิน นี่นะครับ เนี่ยนะครับ พวกเสียงสตริง อะไรอย่างเงี้ยพวกแซกโซโฟนทรัมเป็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือชิ้นดนตรีคร่าวๆแล้วก็ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ กลองครับ เสียงกลองก็ ผมก็ นำมาจาก แหล่งกำเนิดเสียงต่างๆเช่น จากไฟล์ เว็บที่เขาให้โหลดใน Google ในเว็บบิตหรือว่าใน เว็บไซต์ต่างๆที่เขามีแจกกันนะครับแล้วเราก็นำมาเขียน ลงในซาวฟ้อนที่เป็นรูปแบบของ Mindset ของเราเองนะครับ โอเคเรารู้จักในส่วนของ ซาวฟ้อนไปแล้วที่ผม พูดบ่อยๆนะครับที่ผมเขียนบ่อยๆโซน่าซาวฟ้อนส่วน โปรแกรมโซน่านะครับ นี่ครับนี่เป็น เรามาดูหน้าตาของเขาก่อน ผมใช้ในส่วนของ เวอร์ชัน7นะครับ Sonar Edition เวอร์ชัน7 หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ ส่วนหน้าตานี่จะเป็นของ โปรแกรมจริงที่ผมติดตั้งแล้ว แล้วก็ได้ทำการสร้างโปรเจกต์ โหลดชิ้นดนตรีต่างๆมาหมดแล้วนะครับ ก็เลยได้เป็นโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ นี่คือ โปรแกรมที่ผมใช้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผม ใช้ในการ ทดลองหรือว่า เช็คเสียง ชิ้นดนตรีที่เรามีนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างกลอง อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ครับนี่คือในส่วนของดนตรี เครื่องดนตรีชิ้นดนตรีที่เป็นเสียงนะครับ ในส่วนของ เนี่ยนะครับ แล้วผมก็จะใช้โปรแกรมจำลอง เปียโนในการ ป้อนข้อมูลหรือว่า โปรแกรม เปียโนที่เอาไว้สำหรับป้อนข้อมูล ตัวโน้ตเสียงดนตรี เข้ากับโปรแกรม ที่เราจะบันทึกทำเพลงหรือว่า cover หรือว่า สร้างซาวอะไรเงี้ยนะครับ เราจะเลือก Channel ก่อนนะครับ เพื่อเช็ค เนี่ยนะครับ นี่นะครับนี่คือเป็นเสียงเปียโน จะไปดู อื่นๆ เนี่ยนะครับ จะเป็น ชิ้นดนตรีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียง เอคอร์เดียนนะครับอันนี้ แล้วก็พวก ออร์แกนเสียงออร์แกนที่อีสานเราใช้กันครับ เนี่ยนะครับ เราจะมาดูในส่วนของ เครื่อง เมื่อจะเป็น เสียงสตริง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือเป็น ชิ้นดนตรี ที่อยู่ในนี้นะครับ ที่ผมได้แบบ คัดเลือกเสียงต่างๆ แล้วก็มาเซฟไว้เป็น SF2 ฉบับ Mindset ของผมเองนะครับ ก็จะมีพวก ทรัมเป็ตใช่ไหมครับ อะไรครับเสียงแซกโซโฟน อย่างนี้ครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เรามารู้จักกับ เสียงดนตรีไปแล้ว เราไปรู้จักกับกลองบ้างนะครับ จบกลอง เป็นเสียงกลองนะครับ เนี่ยนะครับ ขออนุญาต ไหนเอ่ยกลอง จะเปิดกลองขึ้นมานะครับ โอเค ประมาณนี้ครับก็คือ มีหลายหน้าต่างเหลือเกิน ประมาณนี้ครับนี่ผมมาเปิดในส่วนของหน้า ตรงนี้นะครับ นี่คือเสียงกลองนะครับ ประมาณนี้ที่ผมได้รวบรวมแล้วก็เขียนเป็นของ ฉบับของตัวเองนะครับ นี่ก็คือ องค์ประกอบที่ผมใช้ ในการ ทำซาวด์หรือ cover เพลง นะครับ หรือ ใครที่แบบ มีใจศิลปิน มีอารมณ์ศิลปินที่ในการ สร้างสรรค์เพลง ผลงานเพลงนะครับ ของตัวเองก็ใช้ อันนี้ได้ครับ เป็นในส่วนของ ง่ายๆเบื้องต้นแล้วก็หาได้แบบ ไม่ยาก แล้วก็ทำได้แบบไม่ยาก เริ่มต้นได้ง่ายๆนะครับ โอเค นี่ก็คือเป็น เบื้องต้นที่ผม ได้มาเปิดตัว ใน คลิปนี้ครับ เพราะว่า คลิปก่อนๆเป็นการโชว์ซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นการสาธิต เป็นการโชว์ เป็นการทดสอบ ว่า ปรับ เสียงแบบนั้น ปรับเครื่องชิ้นดนตรีอย่างนี้ ปรับด้วยอะไร เสียงยังไง เมนูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็เป็น คลิปเบื้องต้นของผมที่มาแนะนำตัวนะก่อนนะครับ ก็ถ้าหากมี ผิดพลาดหรือว่า ตะกุกตะกัก ขลุกขลัก อะไรก็ต้องขออภัย มาในโอกาสนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า มันมีหลายส่วนเหลือเกินครับ ใน Windows หน้าต่างหนึ่งเนี่ยเราสามารถ เปิดใช้งานควบคู่กันแบบเยอะมากครับ อย่างนี้ครับ ในส่วนนี้ก็เป็นตัวบันทึก หน้าจอของผมนะครับ OBS ส่วนตัวนี้เป็น หน้าตาของโซน่าเขาอะนะครับ นี่ครับ ใช่ จะมีในส่วนของ ที่ผมเขียนก็มีในส่วนของ ชิ้นดนตรีของ กีตาร์ นี่ครับ กีตาร์โปร่ง กีตาร์อิเล็กทริก เนี่ยครับ แล้วก็ชิ้นดนตรีรวม สิ่งเหล่านี้ สามารถประยุกต์ใช้กับ โปรแกรม อาทิเช่น อย่างเช่นโปรแกรมคาราโอเกะ เกือบจะทุกยี่ห้อนะครับ ที่สามารถนำเสียง ซาวด์ฟอนต์ที่เรามีไปใช้ได้ จะใช้โดยตรงหรือผ่าน โปรแกรมโซน่าเพราะว่าโปรแกรมโซน่าเขาจะ มีคุณสมบัติพิเศษก็คือ เขาจะถอดรหัสเสียงจาก เสียง MIDI มันเป็น audio ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ถอดออกมาได้เนี่ย อาจจะไม่ 100% ในส่วนของเป็นเสียง audio แต่ใกล้เคียงมากครับ ใกล้เคียงมาก ซึ่งจะทำให้เขานะ่ะ เสียงชิ้นดนตรีนะ่ะสมจริงกับ sound ที่เรา ฟังกันในเพลงทั่วๆไปได้เลยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ VST หรือว่า ซาวด์ฟอนต์ที่เรามีว่า แหล่งกำเนิดเสียงต้นกำเนิดเสียงที่เรามีเราหามาได้นั่นน่ะ จะ ใกล้เคียงกับ audio มากน้อยแค่ไหนครับ แล้วมาผ่าน ซาวด์ฟอนต์เขาจะ บีบเสียงตัวเองกลายเป็น รูปแบบเสียงที่ผ่าน ระบบ MIDI ครับ เขาจะเสียงจะ drop ลงไปแล้วเราจะใช้โซน่าเนี้ย ถอดรหัสเสียงกลับมาเป็น audio อีกครั้งหนึ่ง ให้กลับมาใกล้เคียงกับเสียง audio แบบ ให้มากที่สุด เท่าที่เราจะปรับ ได้ด้วยโปรแกรมโซน่า ซึ่งโปรแกรม ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ก็มีอีกเยอะมากมายนะครับ ที่เขา นิยมมาทำ cover เพลงหรือว่า นำมาทำ sound ต่างๆ หรือว่าโปรเจกต์ เกี่ยวกับชิ้นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งของผมก็ สะดวกในส่วนของ Sonar Edition แล้วก็ชอบในส่วนของเวอร์ชัน7 มากนะครับ เพราะรู้สึกว่าจะเสถียร กับในส่วนของ Windows ที่ผมใช้ก็คือ Windows 8 นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเขาจะ เสถียรกับ XP ก็เสถียรนะครับ Windows 7 ก็เสถียร แต่ถ้าเป็น Windows สูงๆขึ้นไปอย่าง Windows 11 อะไรอย่างเงี้ยก็ ในส่วนของตัวผมก็รู้สึกว่าจะ ใช้ยากขึ้น มีเงื่อนไขเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไม่ค่อยสะดวก ก็เลยนำมา เป็น โปรเจกต์ test ที่ผมชอบใช้มากครับ โอเค ก็ มีอะไรอีกที่จะแนะนำได้อีกนะ ก็นี่แหละครับก็ส่วนที่ผมมีใช้ก็คือ ตัว เปียโนจำลอง เนี่ยนะครับหรือว่า Virtual นะครับเปียโนก็คือเปียโนจำลองที่แบบ เราไม่ต้องมีเงิน เป็นแบบหลายๆพันไปซื้อเพื่อมาเชื่อมต่อกับ โปรแกรมของเราผ่าน พอร์ต USB และต้องมีการตั้งค่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็มี โปรแกรมจำลองมาให้แล้วที่ให้เราเลือกใช้นะครับ อาจจะมีหลายๆของ ส่วนของ เปียโนจำลองนะครับแต่ว่าผมชอบใช้ ตัวนี้มากที่สุดครับ แล้วก็ตัวแก้ไข ซาวด์ฟ้อน หรือว่า SF2 ที่ผมถนัด แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือให้เลือกใช้ เยอะมากนะครับ สะดวกต่อการ จัดการในเรื่องเสียง ได้ดีนะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับ โปรแกรม SoundForge ใช่ไหม SoundForge เขาจะเป็น หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ โปรแกรมตัวนี้ เหมาะสำหรับ จัดการ เสียง แหล่งกำเนิดเสียงอย่างเช่นอย่างสมมติเรามี
ขณะนี้เวลา 23:10
เสียงกลอง ชิ้นหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้ โปรแกรมนี้ในการ จัดการกับเขาว่าให้เสียงมันแบบเป็นทุ้มแหลมยังไง ก่อนที่จะไปใช้จริงนะครับ ก็คือเอามา mix ใหม่ว่า ให้เสียงจากเสียงเดิมเป็นเสียงแห้งๆแล้วเราก็แบบ มาผสม กับ เอฟเฟกต์ต่างๆที่มีอยู่ในโปรแกรมนี้นะครับ ให้เสียงเขาดีขึ้น นี่ครับ อาจจะมีอย่างเช่นพวก delay เนี่ยครับ Equalizer เนี่ยครับ Reverb เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือเมนูของเขาที่เรามาสามารถ ที่จะ มา ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงให้เสียงของชิ้นดนตรีเรา มีมิติที่ดีขึ้นหนักแน่นขึ้นนุ่มนวลขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้โปรแกรม SoundForge ในส่วนของผมชอบใช้ SoundForge เวอร์ชัน8 8.0 นะครับ เพราะว่า เวอร์ชันนี้ สำหรับ ตัวผมเข้าถึงทุกเมนูนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพื่อนๆคนพิการก็น่าจะเข้าถึง เมนูได้แบบ ทุกเมนูเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของเพื่อนๆ ที่ มองเห็นนะครับ ก็สามารถใช้เวอร์ชันที่สูงๆกว่านี้ได้ เพราะเขาก็จะมีเมนูที่ใหม่ มี extension มีเครื่องมือที่หลากหลายทันสมัยนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเท่านี้ก็เพียงพอครับ ด้วยเวอร์ชัน SoundForge เวอร์ชัน8 นะครับ โอเค ก็หลักๆของผมจะมีก็คือ 1 ตัว เปียโนจำลอง Polyphone ในส่วนของโปรแกรมใช้แก้ไข SoundForge หรือ SF2 นะครับ แล้วก็ Sonar Edition นะครับ Sonar Edition นะครับเวอร์ชัน7 ที่ผมชอบใช้นะครับ เนี่ยครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในส่วนของ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเริ่มลงรายละเอียด นะครับ จาก การ เริ่มต้น เอาแบบ ผมอาจจะไม่แบบเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะ เพราะว่ามันเยอะมาก เนื้อหาเยอะมาก คอนเทนต์จะเยอะเกินนะครับ จะค่อยๆแนะนำเป็นในส่วนของ เอาเสียงมา ลงได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ เอาเสียงมาประยุกต์ใช้กับ โปรเจกต์หรือว่า งานที่เราอยากได้เป็น เสียงแบบไหนอะไรยังไง แล้วเอามา ผ่านโปรแกรมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งโอกาสหน้าผมจะ คลิปหน้าผมจะทำเป็นแบบเป็นช็อตๆเป็น คลิปไปนะครับ ส่วนของ คลิปนี้ ก็ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ เผื่อว่า เพื่อนๆจะเอาไปลอง คิดดูว่า น่า เอามาเล่นดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนผมก็รู้สึกว่า ดีครับ นี่ครับ เสียงจะออกมาประมาณนี้นะครับ โอเค ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนครับเพื่อนๆครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ